สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
ใจเอสุขสันต์หรรษาทุกท่านแววตาสดใส
มีสัตว์ป่า
เมื่อได้กินของอร่อยโคอาล่าน้องกระพรวนสวนสัตว์เชียงใหม่
เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้า
โคอาล่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีกระเป๋าหน้าท้องจำพวกพอสซัมตัวเมียจะมีกระเป๋าหน้าท้องสำหรับให้ลูกอ่อนอาศัยอยู่จากการที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาคล้ายสัตว์ ในตระกูลหมีทำให้ส่วนใหญ่นิยมว่า หมีโคอาล่า หรือหมีต้นไม้ ขอเชิญนักท่องเที่ยวพี่น้องที่รักทุกท่าน พบความน่ารักของน้องกระพรวนโคอาล่าที่แสนน่ารัก พร้อมเพื่อนสัตว์จากทุกมุมโลกรอท่านไปเที่ยวหาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลจัดการแสดงสัตว์ที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ส่งเสริม พฤติกรรมให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์ และสร้างความบันเทิงให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดให้บริการทุกวันเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
มากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มี